วันนี้ผมพามาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับ ผม ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม วัดถ้ำเอราวัณนะครับ ผม วัดถ้ำเอราวัณนะครับ ผมอยู่บ้าน ผาแปงบ้านโนนภูทองนะครับ ผม นี่บันไดทางขึ้นนะครับ ผม อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผม สำหรับผู้ใดอยากมาท่องเที่ยวนะครับ ผมถ้ำเอราวัณนะครับ ผมถ้ำช้างเอราวัณ ถ้ำช้างสามเสียนนะครับ นี่ครับผม อันนี้ผมมางานกับเจ้าเลิกแล้ว มีของนั่นมากมายนะครับ ผมผมไม่ได้ขึ้นไปทั้งๆเพราะว่าบันไดมันสูงเหลือเกินนะครับ ผมผู้ใดอยากมักท้าทายนะครับ ผม มักท่องเที่ยว มักปีนเขานะครับ ผมมาเชิญนะครับ ผมแหล่งท่องเที่ยว ผมน้ำตกวัดถ้ำเอราวัณนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผม แต่ว่า น้ำก็แห้งว่าตกครับผม นี่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผม แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผมเด็กน้อยมาเล่นน้ำ เด็กน้อยมาเล่นน้ำนะครับ ซูมใกล้ๆกันเลยครับผม เด็กน้อยมาเล่นน้ำตกนะครับ แล้วก็ร้านค้าก็หลายครับผม คุณ โอเคครับผม คนใดสนใจแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ผม ใกล้ๆบ้านนะครับ ผมขอบคุณครับ